สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ I am a Runner ครับผมI am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไม่ได้อัดคลิป นานมากแล้ว ส่วนใหญ่จะแบบทำเป็น short clip เอาใช่ไหม วันนี้ ได้โอกาสดีนะครับ เพราะว่าเดินครับ ไม่ได้วิ่งเลย วันนี้ เลือกผิดจริงๆเลยนะครับผมนะ คือหลังจากที่ เนี่ยครับ คู่นี้ครับ Altra Paradigm6 นะครับ วันนี้เราหยิบ drop 0มาใส่รองเท้าที่เป็น drop 0นะ แล้ว เราไม่ได้ใส่มา หลายเดือนมากหลายเดือนมาก ส่วนใหญ่ใส่แต่เดิน แต่ไม่ได้ใส่วิ่งทุกคนครับ พัง <laughs> ต้องบอกเลยว่าพังครับทุกคนครับ เพราะว่า มันยกเท้าไม่ขึ้น มัน ปกติเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่วิ่งใช่ไหมเราจะใส่พวก Mizuno Flat 2เนาะแล้วก็แบบมันเป็นรองเท้าที่มันแบบ เด้งๆอะเนาะแต่พอ วันนี้นึกคึกอะไรก็ไม่รู้อยากเอา Altra Paradigm6 มาใส่ครับทุกคน โอ้โหแบบมันรู้สึกว่ามันก้าวไม่ไหวครับ ยกเท้าไม่ขึ้น ตอนนี้นี่ในกิโลเมตรที่10ครับ เดิน เดินตั้งแต่กิโลเมตรที่6จริงๆมันผสมกับการ overweight training ด้วยแหละ คือ เราวิ่งหนักมา สัปดาห์แบบกี่วันนะ7วัน 7วันที่ผ่านมานะ เราวิ่ง ก็100 โลนะประมาณนั้นนะแล้วแบบมันทำให้แบบ overweight training ด้วยทำไม overweight ใช่ไหม <laughs> over training เฉยๆ คือ หาวิ่งหนักเกินไปวิ่งหนักเกินร่างกายที่ เราจะรับไหวครับทุกคนครับ ก็ วันนี้เลยต้องเดินเอาเว้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนสาธารณะเพิ่งออกจากสวนป่า เบญจกิติครับ เราก็จะ city run กลับบ้าน มันไม่ใช่ run แล้วแหละอันนี้มันคือ city walk ครับ เพราะว่า มันรู้สึกว่าเวลาเราก้าวไป เราก้าวไม่ไหวเว้ยมันตื้อ มัน overtrain ใช่ไหมแล้วแบบมันจะแบบว่า ในทุกๆก้าวเนี่ยคือขนาดเราเดินนะ เดินอ่ะเราก็ยังแบบ มันเหมือนออกมันต้องใช้แรง แล้วบวกกับว่า เอา drop 0มาใส่อ่ะคือ drop 0มัน ค่อนข้างจะใช้แรงเยอะ ใช้แรงเยอะใช้แรง 100% เลยแล้วกันนะ ถ้าเอาแบบว่า ส่วนตัวของผมนะ ถ้าลอง drop 0เมื่อไหร่นะเราต้องใช้แรง 100% เลย แล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลย เนาะ ก็เลยเป็นชนีแหละ มาเล่าให้ฟัง มาทักทายกันครับว่า เนาะมันก็ต้องเกลี่ยแรงดีๆด้วยนะครับทั้งการซ้อมในแต่ละสัปดาห์เนาะ การซ้อมในแต่ละสัปดาห์ ว่าเราจะวิ่งวันละกี่โลอะไรยังไงนะครับผมนะแล้วก็เรื่องเวทสำคัญสำคัญเนาะเพราะว่า เรา เป็นคนไม่ชอบเวทอยู่แล้วแต่ก็ มันจริงๆมันต้องเวทอะ ส่วนใหญ่จะเวทตอนแข่ง <laughs> ถ้าตอนซ้อมปกติไม่เวทนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ไม่มีรายการอะไรเลยตอนนี้ไม่มีรายการอะไรไปรอสิ้นปีเลยก็คือ เชียงใหม่บาร์ UTMB เท่านั้นเลยมันอีกหลายเดือนไง เลยยังไม่เข้าตารางซ้อมด้วยซ้ำจริงๆแล้วนี่ก็เข้าแล้วแหละแต่ว่า แบบ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ อยากวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งแต่จริงๆแล้ว มันต้อง ในตารางซ้อมของเราอ่ะมันต้องมีกงมีเกณฑ์มี ในแต่ละสัปดาห์ด้วยก็ถือว่ายังไม่เข้าแล้วกันนะครับทุกคน วันนี้ฝนตกนะเย็นสบายสบาย ดูบรรยากาศร่มรื่น ที่ สวนเบญจกิติครับกำลังจะ ออกหน้า ถนนรัชดาภิเษกตรงแยกอโศกแล้วครับทุกคน นะจ๊ะ มาเล่าให้ฟัง นี่ จริงๆเขาเปิดมานานแล้วนะ เบญจกิติด็อกพาร์คครับทุกคนเป็นสวนที่เอา น้องมาวิ่งได้นะน้องหมาน้องแมว จริงๆสัตว์ทุกชนิดเลยแหละนะครับ ได้หมดเลยเนาะ อ่ะ จริงๆแล้วเราอยากจะเล่าเรื่องที่ เราจบ CM5 เนาะ CM5 มันก็100 กิโลนะแบบ อยากเล่าให้ฟังนะแต่ว่า ยังขี้เกียจอยู่ <laughs> ยังขี้เกียจอยู่ มีอะไรหลายๆอย่างอยากเล่าให้ฟังแหละเกี่ยวกับ Race CM5 เผื่อที่ว่าถ้าใครอยากจะวิ่ง100 โลเนาะแล้วแบบ ไปรายการเนี้ย จริงๆแล้วมันค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวแหละนะครับ กับการที่100สนามแรกเนาะ การซ้อมผมไม่ได้ ซ้อมอะไรหนักมากมายด้วยแล้วแบบในสถานะที่แบบว่า ไม่ได้มีรายการลงแข่งเพื่อลองซ้อมเราซ้อม treadmill กับ city run ล้วนๆเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวรอ ว่างๆก่อนแล้วกันเนาะช่วงนี้งานเยอะอ่ะ ก็เลยต้องเนี่ยอย่างนี้แหละนะ มาทักทายกันนะครับคิดถึงทุกคนนะครับทุกคนครับ